สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลามอิง มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวของเมื่อคืนนะพี่น้องเนาะเห็นนี่หยังบ่ครับพี่น้อง เห็นนี่หยังแปลกๆบ่เมื่อคืนครับพี่น้อง ผมเห็นแล้วโอ้ยผมดีใจหลายครับพี่น้องเนาะผมปลื้มใจกับอีหล่าเฮา บ่น่าเชื่อครับพี่น้องอีหล่า แค่เอา ภาพมาระบายสีเนี่ยสามารถให้มันขึ้นเป็นจากที่ราคาสิบ บาท สามารถให้มันเป็น ห้าพันได้ครับพี่น้อง โอ้ยดีใจชื่นชมหลายครับพี่น้องอีหละระบายระวังที่ระบายสีนะงามอีหลีครับพี่น้อง ยอมรับว่างาม คือมันแบบว่า เบิ่งแล้วมันมีแบบว่าสีสันงามครับพี่น้อง แล้วก็อีหละก็แต่งแต่งดูดีครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ขนาดที่ว่าสู้มือนี้อีหละจับหยังก็ตามนะพี่น้องเนาะที่เห็นบ่ครับพี่น้องจับหยังก็ตาม มันสิมีราคาทันทีครับพี่น้อง สังเกตดีๆครับพี่น้องอีหลาไปเห็นหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มันล่มออกปากออกจักเป็นหยังพี่น้อง สังเกตดีๆนะครับพี่น้องเนาะเห็นอีหลาเห็นหยังก็ตามที่ไปเฮ็ดจับนั่นจับนี่ราคาบ่ต้องย่านครับพี่น้อง เอฟ ซี คอยสนับสนุนคอย เบิ่งอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องว่าอีหลาสิเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้คือเมื่อคืนน่ะระบายสีนะครับระบายไประบายมาประเมินประมูลมา ราคาประมาณ สามพัน กว่ามั้งครับพี่น้องแต่ก็คนรวมเฮ็ดบุญนำนะเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าพัน บาทครับพี่น้อง โอ้ยดีใจหลายครับพี่น้องดีใจหลายครับพี่น้องแล้วได้อีหลาก็ได้เอาเงินจำนวนนี้น่าสิไปเฮ็ดบุญนะครับพี่น้องให้ไปเฮ็ดบุญไปร่วมเฮ็ดบุญในวัดน่ะสิพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องความน่าฮักของอีหลาเฮ็ดหยังก็ตาม เอฟ ซี คอยสนับสนุน เอฟ ซี คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งอยู่ตลอดแม้แต่คลิปหยังก็ตามที่เกี่ยวกับอีหลานเนี่ยคนก็อยากไปเบิ่งนะเดี๋ยวพี่น้องเนาะเบิ่งแต่ละคนที่ว่านะครับพี่น้องอ่ะคือมันขาดบ่ได้ครับพี่น้องอยากเบิ่งอยากติดตามอยากเบิ่งว่าอีหลามื้อนี้อยู่ไสแน่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะคือความน่าฮักอีหลาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบ่พลาดครับพี่น้อง คือเด็กบ้านๆคนนึงน่ะล่ะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องไปหยัง ไปยิงตุ๊กตาไป ยิงไอ้ไปย้อนไอ้ลูกโป่งสิ มันก็คือแบบบ้านๆบ่ได้คิดว่าเจ้าของดังบ่ของเด่นดีพี่น้องเนาะบ่ได้คิดเลยครับพี่น้อง ไปเนี่ยแต่คนแน่เนี่ยคันคนแน่ดังๆนะบ่กล้าเข้าพี่น้องเป็นเป็นหยังครับก็ย่านแต่คนมาขอถ่ายรูปย่านแต่คนมาลุ่มหลายสิแต่อีหล่าบ่ย่านครับพี่น้องอีหล่าเฮาบ่ย่านครับพี่น้องอีหล่าเฮาไปตรงนั้นไปเฮ็ดตามที่ใจชอบตามที่ใจต้องการนี่แหละครับพี่น้องเป็นบ้านๆของอีหล่าเป็นธรรมชาติของอีหล่าโดยที่บ่ได้ปรุงแต่งครับพี่น้องโดยที่บ่ได้ปรุงแต่งก็คือธรรมชาติของอีหล่าเฮ็ดแบบนี้ไปงานไปไสก็เฮ็ดแบบนี้อีหล่าก็เฮ็ดแบบเก่าๆแบบเดิมๆที่เฮาเห็นนะครับพี่น้องและมันมีการมันมีความน่าฮักเกิดขึ้นกับคนที่กับอีหล่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยคอยฮักฮักคอยแพงคอยสนับสนุนอีหล่ามาตลอดนี่แหละครับพี่น้องเกิดจากอหย่างเกิดกับอีหล่าคนเดียวครับพี่น้องแล้วแม้แต่ไปไสก็ตามคือว่าทุกซุมื้อนะครับพี่น้อง งานเนี่ยเวลาอีหล่าฮ้องเนี่ยผมเวลาผมเปิดอยู่อยู่บ้านนะคันเปิดแห้งๆนะโอ้มันสะใจดีครับพี่น้องอีหล่าฮ้องแต่ละเพลงนี่มันสุดยอด สุดยอดของการที่แบบว่าเฮาได้ฟังหมอลำคนใดคนคนหนึ่งที่เฮาชอบน่ะที่เฮาฮักเฮาชอบเนี่ยนะได้ฟังแล้วมันมีความสุขครับพี่น้อง ได้ฟังแล้วก็มันมีความสุขแล้วเราได้เห็นอีหล่าเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก็ตามไปไสก็เฮ็ดบุญเฮ็ดไปไสก็มีคนฮักมีคนติดตามมีคนเบิ่งสิเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เว้าง่ายๆอ่ะไปงานไสที่มีวัดมีพระจั่งซี้ เว้าง่ายๆอีหล่าเนี่ยแทบสิเป็น ตัวนำในวงได้แล้วครับพี่น้องตัวนำเลยแบบบอสโจก็บ่ค่อยได้อยู่ครับพี่น้องซุมื้อนี้อีหล่าเป็นตัวนำแล้วครับพี่น้องเป็นนำในวงเลยครับพี่น้องเป็นบอสน้อยก็ก็เป็นจังไดก็เป็นบอสน้อยอยู่แล้วครับพี่น้องเขาก็เอิ้นกันบอสน้อยอยู่แล้วนะแล้วพอไปวัดไปหยังน่ะก็คนก็ เกรงใจเบิ่งนะครับพี่น้องบางอีหล่าน่ะอายุบ่หลายนะครับแต่สามารถไปนั่งเป็นประธานได้เป็นหยังได้นี่แหละครับพี่น้องความดังความน่าฮักความศรัทธาของอีหล่าบุญของอีหล่า ก็คือ เมื่อชาติก่อนไอ้หล่าอาจสิเฮ็ดบุญไว้หลายเมื่อชาตินี้ไอ้หล่าก็ได้ สมกับเป็น นักร้องดังคนหนึ่งที่แบบว่าบ่ลืมคุณบ่ลืมพระคุณ ที่ผ่านๆมาที่เกิดขึ้นหม้องใดแน่ที่บ่ก็ก็บ่เคยลืมพระคุณสิเช่น โรงเรียนสิแบบก็ไปหาหมู่ไปหาหยังที่โรงเรียนนี่โดยที่บ่ได้คิดว่าเจ้าของน่ะโด่งดังอิหยังมากมายครับพี่น้องก็ยังไปหาหมู่คือเก่าครับพี่น้องหมู่ไปหาหมู่ไปหาเล่นนำหมู่สินะพี่น้องเนาะแม้แต่ตลาดนัดอยู่บ้านน่ะ อีหล่าก็บ่ได้คิดว่าเด่นดังอีหล่าก็ไปย่างตลาดนัดซุเทื่อครับพี่น้องนี่ล่ะกลับไปบ้านหันมีตลาดนัดอีหล่าก็ไปย่างตลาดนัดถึงเป็นตลาดนัดน้อยๆแต่อีหล่าก็ไปครับพี่น้องนี่ล่ะแล้วก็เห็นบ่ครับกับข้าว แม่หน่อยบ่พาไปกินไสครับพี่น้องมีรถ เอ่อพ่วงหรือว่ารถเอ่อมอเตอร์ไซค์พ่วงมาเนี่ยก็นั่นแหละครับซื้อตรงนั้นแหละครับพี่น้อง เป็นแบบง่ายๆสบายๆบ่ต้องซีเรียสหยังบ่ต้องไป เอ่อ ดิ้นรนหาหยังของหรูๆหราๆบ่ต้องครับพี่น้องเป็นแบบบ้านๆเฮาเนี่ยนะกินนี่นะนี่แหละคือความกระหักที่เฮาเห็นซุมื้อ ที่เฮาเห็นอยู่ตลอดเวลาที่เห็นนั่นน่ะก็แล้วก็ เอฟ ซี ก็ ฮักเพราะหยังเพราะแบบนี้แหละครับพี่น้องเพราะอีหล่านี่แหละนี่แหละครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็เกี่ยวกับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็เห็นว่าอีหล่าก็สิได้ฮ้องเพลง เออออสการ์อย่างในดนตรีเออวงดนตรีเสียดังของประเทศไทยนะครับพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามว่าคือน่าสิเป็นมือที่ เปิดคายอ้อฉายคายอ้อมือแรกจะต้องไปแสดงหรือจังใดไม่แน่ใจครับพี่น้องครับหรือว่ามือวันที่ยี่สิบหกไอ้สิงหาที่บอสโจเว้าไว้หรือบ่จังใดก็เฮาก็บ่มั่นใจเฮาก็ถ้าติดตามถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปแสดงมือใดตรงใดจังซี่ผมคิดว่าน่าสิเป็นอยู่นี่ครับพี่น้องอยู่ไอ้ พหลโยธินเนี่ยครับพี่น้องเอเมเจอร์นะครับพี่น้องน่าจะเป็นเมเจอร์เลยเมเจอร์พหลโยธินเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้แหละครับพี่น้องที่ที่ได้ฮ้องเพลงในเวที ของโรงหนังนั่นนะครับพี่น้องแล้วก็พร้อมกับ ฉายหนังพร้อมสินะพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็ คงสิบ่ได้ไปเบิ่งมื้อนั้นคงสิบ่ได้ไปเบิ่งจังซั่นอาจจะมีไลฟ์สดหรือจังใดก็ถ้าติดตามเบิ่งนะพี่น้องเนาะอาจสิมีไลฟ์สดให้เบิ่งก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งครับว่าอีหล่าสิไปฮ้องอยู่ไสจังใดก็ตามนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็คายอ้อก็ อย่าลืมกันเด้อครับพี่น้องยี่สิบแปดสิงหาทั่วโลกทั่วประเทศครับพี่น้องสิฉายทั่วประเทศมื้อวันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับพี่น้องเฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งกันแย่งแล้วว่าอีหล่าสิไป เล่นไสแนงสิเนาะพี่น้องเนาะก็คอยติดตามตลอดมื้อนี้ก็คือว่านะครับพี่น้องเล่นอยู่สระกำแพงใหญ่ครับพี่น้องอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องก็ใกล้ๆบ้านอีหล่าก็ใกล้บ้านผมนำบ่ห่างบ่ไกลเท่าใดครับพี่น้องจังใดก็ตามครับพี่น้องอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ช่องแท็กซี่หลงทาง Channel มาซอยกดไลค์กดแชร์มาซอยเบิงไม่แย่งแล้วก็อย่าขามโฆษณานะครับพี่น้องคอยเบิงให้แน่ครับพี่น้องนิดๆน้อยๆเป็น เอ่อกำไรชีวิตเพื่อมื้อหลังสิได้มีเงิน พ่อให้อีหล่าเป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้ก็บ่ทันมีครับพี่น้องเพราะว่าบ่ เกณฑ์มันยังมาทันถึงครับพี่น้องที่ว่าต้องสู้ไปต่ออีกหลายมื้อหลายหม่องครับพี่น้องเนาะสู้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาวอิงที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ